นี่คือคุณเบลล่า ราณีแคมเปญครับแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Grab ประเทศไทย ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกหนึ่งครั้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเบลล่าครับ วันนี้สวยเหมือนเดิมเลยนะครับสดใสยิ่งกว่าเดิมด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าล่าสุดเพิ่งไปท่องเที่ยวมา เดี๋ยวก่อนอื่นให้ทักทายคนที่อยู่ในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยก่อนเลยครับ
ค่ะ ก็สวัสดีแฟนๆทุกคนนะคะ ก็ทุกคนเชื่อว่าเป็นแฟนทั้งแบบแฟนเที่ยวแฟนกินอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะว่าประเทศไทยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่งานวันนี้นะคะ
โอ้โหนะฮะเสียงหวานเหมือนเดิมเลยนะครับ เมื่อกี้พี่เบลล่าบอกไปเรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับ เรื่องเที่ยวก็เรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาครับ ผลงานของคุณเบลล่าเองนะครับทำให้หลาย ๆ คนไปตามรอยอเจ้า
โอ้อันนี้ค่ะ
เดินทางไปเที่ยวไปแต่งตัวไปถ่ายรูปไปกินเหมือนกันนะครับ เป็นยังไงบ้างกับกระแสที่ผ่านมาในการกระตุ้นการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ชื่นใจคือรู้สึกว่าเราเป็นแบบคนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ทำให้กระตุ้นสิ่งนี้ขึ้นมาได้ค่ะ ก็ดีใจที่คนคือหันมาท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของกินก็ด้วยค่ะ ก็มาแบบหากินตามแบบในละครที่เราทำเราเล่นเลยอะค่ะ
ตามรอยเลยแหละครับแม่ผมก็เป็นหนึ่งคนครับ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ต้องไปถ่ายรูปตรงนี้ที่เขายืนตรงนี้ต้องกินเมนูนี้นะครับ
ค่ะ
ล่าสุดไปเที่ยวไหนมาครับ เห็นว่าแอบไปเที่ยวเชียงใหม่มาหรือเปล่า
ใช่ค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองค่ะเพิ่งไปเชียงใหม่มาค่ะ
ครับ ชอบไหมครับ ชอบ
ชอบค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยเบลล่าชอบภาคไหนมากที่สุด
ชอบทุกภาคเพราะว่าแต่ละภาคเขามีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันวิวทิวทัศน์อะไรสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอาหารการกินวัฒนธรรมไม่เหมือนกันฉะนั้นคือทุกที่ของภาคไทยของประเทศไทยเนี่ยค่ะคือแบบมันมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะค่ะชอบไปทุกที่
แต่ถ้ามา แต่ถ้าเบลล่ามางานนี้นะเบลล่าจะได้ไปทั่วทุกภาคเลยนะทั้งห้าภูมิภาคเลยนะ
โอ้ค่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปเดินหน่อยไหมครับสักห้าภูมิภาคเลยครบทั้งประเทศไทยเลย
ค่ะ ค่ะคือความจริงแล้วทีมงานแอบกระซิบแล้วบอกว่าหูแบบงานนี้คือของอะไรเต็มไปหมดเยอะมากๆเลยค่ะ
แล้วเวลาไปเที่ยวครับมีการใช้บริการ Grab บ้างไหมครับเพราะว่าการเดินทางเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
แน่นอนคือต้องใช้อยู่แล้วแล้วที่สำคัญตอนนี้คือ Grab เนี่ยเขาครอบคลุมพื้นที่ในประเทศไทย เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดเลยค่ะคือทั่วถึงมากๆเลยนะคะแล้วก็คืออยากจะแนะนำเป็นบริการของ Just Grab แล้วกันค่ะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่เบลใช้บ่อยเพราะว่าเบลจะชอบเรียกรถด่วนค่ะคือ Just Grab เนี่ยเขาจะสามารถเรียกรถไวได้ภายใน แปด นาทีอันนี้คือเขาการันตีเลยนะคะแล้วก็เขาจะเรียกรถที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดค่ะแล้วถ้าแปดนาทีไม่มาถึงเขามีการคืนเงินให้ด้วยนะ
เคลมได้ด้วยว้าว
ใช่ค่ะสูงสุด สี่สิบ บาทเลยอันนี้คือแนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบใช้รถเร่งด่วนแต่ว่าก็จะมีรถอีกหลายๆประเภทค่ะที่จะเหมาะสำหรับเออหลายๆแบบที่เราต้องการอย่างเช่นถ้าอยากจะนั่งรถแบบรถซีดานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็น Grab Car ถ้าอยากจะนั่งสบายๆหน่อยเป็น Grab Car Premium ค่ะแต่ว่าถ้าเราอยากจะเดินทางไปสนามบินมีสัมภาระอะไรเยอะแยะต้องเป็น Grab เอส ยู วี ถ้าอยากไปไหนแบบด่วนๆไวๆต้องเป็น Grab Bike Win ค่ะ
อันนี้ใช้ประจำเลยครับ
ค่ะ
รถติดครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือสะดวกมากๆจริงๆนะคะ หรือว่าจะเป็นบริการที่เบลเพิ่งถ่ายโฆษณาไปล่าสุดค่ะ คือ Grab Car Saver นะคะ อันนี้เหมาะสำหรับสายประหยัดค่ะ ก็จะมีทั้ง Grab Car Saver แล้วก็ Grab Bike Saver อันนี้เขาการันตีเลยว่าคุ้มเวอร์มากๆจริงๆค่ะ
โอ้โหฟังดูแล้วนะครับ มีหลากหลายแพลตฟอร์มตอบโจทย์ทุกการเดินทางเลยนะครับ ถ้าหิวก็ไป Grab Food นะครับ
ใช่
ถ้าส่งของก็ไป
ค่ะ
Grab Delivery นะครับ มีหลากหลายมากส่งได้ทั้งคนส่งได้ทั้งของนะครับ
ค่ะ
ส่งได้ทั้งเอ่อสิ่งที่เราอยากจะส่งให้คนที่เรารักนะครับ พูดถึงการใช้บริการ Grab แบบนี้นะครับ แน่นอนว่าจะสร้างความสุขให้กับคนไทยในเรื่องของการท่องเที่ยว เมื่อเราไปเที่ยวแล้วการเดินทางเรารู้สึกมีความสุขแล้วนะครับ ปกติเนี่ยเบลล่าไปเที่ยวเป็นสายกิน หรือสายมูหรือสายช็อปครับ
เบลว่าคือทุกอย่างแหละไหนๆเราจะไปในแต่ละที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าคืออยากจะบอกว่าที่เบลอะรู้สึกสบายใจมากกับการใช้ Grab เพราะว่ามันได้ทั้งเรื่องของความสะดวกสบายแล้วในเรื่องของความปลอดภัยด้วยความสะดวกสบายในที่นี้ก็คือบางทีเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเราไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางเราอยู่ตรงไหนเส้นทางมันเป็นยังไงอันเนี้ยสะดวกมากคือเราแค่กดในแอปอะค่ะกด search แล้วก็ปักหมุดสถานที่ที่เราอยากไปทีเนี้ยก็คือ Grab ก็คือจะพาเราไปส่งถึงที่เลย แล้วที่สำคัญที่บอกว่าปลอดภัยเนี่ย เพราะว่าเขามีบริการ Safety Center ค่ะ ในแอปเลยที่จะสามารถขอความช่วยเหลือก็ได้ หรือว่าแชร์ location ไปให้กับคนที่เรารู้จักคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเราอยู่ตรงไหนถึงไหนแล้ว แล้วถ้าไปต่างจังหวัดเราอยากทานร้านดังแต่เราต่อคิวไม่ไหวเรากดเรียก Grab Food ได้ค่ะก็ไม่ต้องรอต่อคิวอะไรอย่างนี้เลยก็มาส่งถึงที่เราได้เลยค่ะ
ถูกต้องครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยและก็ประหยัดอีกด้วยนะครับ แน่นอนว่าเบลล่านี่น่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวมาหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในประเทศไทย ห้าสิบห้า จังหวัดที่เป็นเมืองรองและ สามสิบเอ็ด จังหวัดของ Grab นะครับที่สามารถใช้โค้ดได้นะครับ อยากจะให้เบลล่าเป็นตัวแทนนะครับในการเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศนี่แหละครับ
ค่ะ
มาเที่ยวเมืองไทยสุขทันทีที่เที่ยวไทยสุขทันทีที่เที่ยวกับ
ค่ะ
Grab ครับ
ค่ะก็อยากเชิญชวนคนไทยทุกๆคนนะคะหันมาเที่ยวประเทศไทยกันเยอะๆเลยค่ะเพราะว่าประเทศไทยมีเสน่ห์มากๆนะคะทั้งเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวเรื่องของอาหารการกินต่างๆที่แต่ละภาคแต่ละจังหวัดมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครเลยอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้มาเที่ยวไทยกันเยอะๆเบลขอแนะนำที่หนึ่งละกันอ่าที่แบบใครอาจจะแบบไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกันบ่อยๆก็จะแนะนำเป็นจังหวัดมุกดาหาร
ยินดีครับ โอ้อันนี้ผมยังไม่เคยไปเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะจังหวัดมุกดาหารถ้าใครไม่รู้นะคะคือเขาจะมีเอ่อแม่น้ำโขงของเขาอะค่ะจะเป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำที่กว้างที่สุดหน้าน้ำกว้างที่สุดแล้วก็มีเอ่อประวัติอะไรเยอะมากๆเกี่ยวกับจังหวัดมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรหลากหลายอาหารอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนั่งริมแม่น้ำโขงชิลๆได้เลยและที่สำคัญก็คือมีบริการ
ครับ
Grab ด้วยค่ะ
โอ้นะครับน่าไปมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีศิลปวัฒนธรรมนะครับในภาคอีสานให้ได้ไปเรียนรู้กันด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ฝากให้เบลล่าเชิญชวนมาหน่อยครับ ว่างานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเรา นี่แค่วันที่ สาม เหลืออีกสอง
ค่ะ
วันไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนครับ เชิญชวนคนไทยมาเที่ยวเยอะๆครับ
ค่ะ ค่ะก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะงานนี้มีครบหลากหลายทุกอย่างเลยค่ะนี่คือได้ได้ทานอาหารแล้วด้วยค่ะตอนที่แต่งตัวอยู่ก็ขอให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะแล้วก็มาเที่ยวประเทศไทยกันเยอะๆค่ะเพราะว่าใกล้จะวันหยุดด้วยใกล้จะเทศกาลสงกรานต์อะไรอย่างนี้ด้วยแล้วค่ะก็สามารถวางแผนกันได้เลยค่ะว่าคุณอยากจะไปที่ไหนกันแล้วก็มาดูกันที่งานนี้ได้ด้วยค่ะ
ว้าว นี่คือคุณเบลล่า ราณีแคมเปญขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ
ขอบคุณค่ะ
Grab ประเทศไทยนะครับและ